นัท มีเรีย แจกความสดใสบินลัดฟ้าเที่ยวญี่ปุ่นทริปนี้ไร้เงาสามี แจกความสดใสมาอย่างรัวๆเลยทีเดียวสำหรับนักร้องรุ่นใหญ่นัท มีเรียที่ล่าสุดได้แพ็คกระเป๋าบินลัดฟ้ารับอากาศหนาวที่ประเทศญี่ปุ่น นัท มีเรียยังได้โพสต์ภาพบรรยากาศมาฝากแฟนๆเช่นเคยซึ่งถือว่าเป็นการพักผ่อนที่สดชื่นใกล้ชิดธรรมชาติและอยู่ล้อมรอบด้วยคนรักจริงๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆหรือหลานรัก ซึ่งการไปเที่ยวครั้งนี้ของนัท มีเรียยังไร้เงาสามีหนุ่มอ้ำอธิชาติร่วมทริปด้วยโดยทางฝ่ายชายเองก็ไม่ได้เข้ามากดไลค์หรือคอมเมนต์รูปภาพใดๆของเธอเลย งานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ในรูปนัท มีเรียกันอย่างล้นหลามเป็นการให้กำลังใจถึงเรื่องที่เธอเคยเผยว่ากำลังป่วยมีเนื้องอกบริเวณท้องจนทำให้บวมอาทิยิ้มตามเลยไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิต ก็ยังมีความสุขการรักตัวเองมันดีอย่างนี้นี่เองโอ้ยยอยอากาศดีจุงสดใสสดใสเข้าไว้กอดกอดเป็นกำลังใจให้พี่นัทเสมอขอให้สุขสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจนะคะรัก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  เป็นต้น